I wanna feel alive again. Got these wrinkles on my face and I'm only 23. And that's just speaking for me. You hit that certain age, you're told to make a living wage. But I swear I just learned my name. I swear I'm not to blame. You're told no more fun, it's off to work. You need to earn a dime to have any worth. But I don't play that way. And I'm always gonna say, take us back to when we were kids. We didn't know how good we had it.
สวัสดีครับ petchthanachit นะครับ
เย้ วันนี้นะครับเรามีทริปนะครับไปเที่ยวกันที่ชลบุรีนะครับกล้องสั่นมากไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเราใช้เป็น car mount นะครับติดกับกระจกเนอะวันนี้เราจะไป
Creamfields.
Creamfield นะครับเทศกาลดนตรี EDM นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไปรับซูเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งก่อนนะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับเพราะว่าเคยออก vlog ไปแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวจะรับชาญนั่นเองตอนนี้ชาญก็คือนอนรออยู่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับบุคคลที่3นะครับซูเปอร์สตาร์จากเมียนมาชาญ ก็เดี๋ยวชาญจะไปจอยกับทริปนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเราจีหันจะไปทานอาหารกันก่อนเนอะถ้าไม่ฝนตกนะเพราะว่าข้างหน้าดูเหมือนฝนจะตกนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับขอขับรถก่อน ครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับเราพักแยกหลังกับชาเนาะชาจะนอนหลังนู้นนะครับส่วนเพชรจะนอนหลังนี้นะครับจริงๆตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับซึ่งก็มีพี่ๆเขาเหมารีสอร์ทเอาไว้นะครับเพื่อมา festival กันเราก็เลยเหมือนขอแบ่งห้องเขามา2ห้องอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็หลังจากกินข้าวจะตรงไปที่ festival เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศกัน
A knock on the door. You see, I'm listening, I'm all ears. A new name christening with no.
ตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้จากหน้าผมนะครับว่าเต็มแล้วชาญ show me your face
Come forward.
<laughs> ต่อไปเราจะไปกินข้าวกันนะครับที่ Glass House ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ในชลบุรีนี่เองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศของร้านอาหารมาดูหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่ Creamfield กันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเทศกาลงานดนตรี EDM ระดับโลกนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
And when I start to think it up, I do forget and don't regret. I miss your hands up on my chest. I take no break, I get no rest. I need your touch, I need your love. There is no one I put above it. I don't know where, but come and find me here out on the sand. Don't look at me yet. Hide on myself, I always felt like someone else. You know me better. You see, I'm listening, I'm all ears. I new name glistening with no fear. Don't feel my energy just disappear. If you find someone else, I won't interfere. I need your touch, I need your love. There is no one I put above it. When I stop to think it up, I do forget and don't regret. I miss your hands up on my chest. I take no break, I get no
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับที่ Creamfield <laughs> ก่อนจะมาไวมากกว่านี้ก็เดี๋ยวขอจบ vlog นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในงาน แล้วก็ความสนุกต่างๆมาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย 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 You ooh ooh you ooh ooh ooh.